คือเป็นโอท็อปเป็นสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะมะพร้าวแก้วค่ะวันนี้คุณรตีพามาเที่ยวที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ถ้ามาอำเภอเชียงคานนี่สิ่งที่จะขาดไม่ได้ที่ต้องชิมต้องซื้อต้องกินนะคะ คือมะพร้าวแก้วเชียงคานค่ะ วันนี้เรามาที่ร้านชื่อร้าน
อันนี้150
สุขสมบูรณ์โสพลมะพร้าวแก้วค่ะ ดูนะคะ ดูผลิตภัณฑ์ของร้าน โอ้อันนี้ทำใหม่ๆเลย อันนี้มะพร้าวอู้ทำใหม่เลย ดูนะคะ นี่มะพร้าวแก้ว อันนี้ก็กำลังทำ เห็นไหมคะสองกระทะเลยกำลังคั่ว อีกอันนึงเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มะพร้าวอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับมะพร้าวอ่อน
โอ้มะพร้าวอ่อนใส่สีอะไรคะสีเขียว
เป็นใบเตยครับ
น้ำใบเตย
สีน้ำใบเตยอ๋อ
ร้อยเดียวค่ะ
เอาอะไรก็ได้เอาเลยลูกเอารวมกัน นี่ขายยังไงคะ
ถ้าเป็นโลจะโลละ300ค่ะเกรดเอถ้าเป็นกล่องเล็กก็กล่องละ100ค่ะครึ่งโล 150ค่ะ
อ๋อ ค่ะเกรด A นี่คืออะไรคะ
ทำจากมะพร้าวเนื้อนิ่มค่ะเนื้ออ่อนเนื้อ
อ๋อมะพร้าวอ่อน
ใช่
อืม
ใช่
อย่างมะพร้าวนี่เรามาจากไหนคะจากมะพร้าวเราที่นี่หรือเปล่าคะที่เชียงคานไหม
ที่เชียงคานด้วยแล้วก็แถวราชบุรีด้วยแถวสมุทรสาครด้วยค่ะ
อ๋อมาจากภาคกลางด้วย จากที่อื่นด้วยนะคะ
150จ้า
อ๋อคั่วแล้วต้องเอาไปใส่นั่นเหรอคะ
ครับสลัดน้ำตาลครับ
อันนี้คืออะไรคะนี่ใช้คั่ว
ครับกระทะเทคั่ว
อ๋อคั่วเสร็จแล้วเอาไปตรงนั้น
ครับสลัดน้ำตาลให้มันหลุดออกเยอะๆครับ
อ๋อ ตอนคั่วนี่คั่วใส่น้ำตาลด้วย
ใช่ฮะ
อ๋อพอคั่วเสร็จก็ไปสลัดน้ำตาล
ใช่ครับแล้วไอ้
อืม
มะพร้าวก็ช่วงนี้ก็ต้องเอาราชบุรีบ้านแพ้วมาช่วยเพราะว่าบ้านเรามันจับลูกน้อยมันผลผลิตออกมาไม่เยอะ
อ๋อค่ะ อ๋อผลผลิตไม่เยอะไม่พอไม่พอ
ครับ ช่วงจังหวะจะ พักต้นมันวายพูดง่ายๆว่ามันจะหมดชุดมันแล้วก็ชุดใหม่ก็จะเริ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะค่ะที่ปลูกใหม่ใช่ไหม
ไอ้ที่มันออกดอกจับลูกใหม่อะครับนั่นนะครับประมาณนั้นครับ
อ๋อคือต้องรอรุ่นใหม่ต่อไปก่อนอ๋อนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย ที่ร้านบอกว่าอย่างมะพร้าวที่ภาคอีสานนี่นะคะที่เชียงคานเนี่ย ออกลูกไม่ทัน ต้องสั่งมะพร้าวจากภาคกลางภาคตะวันออกมาด้วยอร่อยไหม
อร่อยมาก
ไหนชิมชิมดูสิอร่อยไหม
กินแล้วแม่กินไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ไหนดูอ๋อเอาชิ้นเดียว
นิ่มๆ
เหรอคะเนี่ย เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
ตัวนี้จะเป็นการสลัดน้ำตาลคือเคี่ยวเสร็จแล้วก็
อ๋อค่ะ
เอาน้ำตาล
อืมเพราะสลัดน้ำตาลออกไง
ใช่
นี่ไง คือตอนเคี่ยวอ่ะนี่คือตอนจะเคี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม คือมะพร้าวเราแกะออกจากลูกมันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มาต้มครับ
พอแกะออกจากลูกแล้วมาต้มก่อน
ครับ
ต้มใส่น้ำตาลเหรอคะ
ครับผม
อืม
ต้มเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อน
พอ ต้มเสร็จแล้วเอาใส่ถุงพักไว้ก่อน
ใช่ครับ
ให้มันซึมเข้ากันใช่ไหม
ให้มันเย็นพักใส่กะละมังแบบนั้นนะ
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ตักใส่ถุง
ตักใส่ถุงอย่างนี้พักไว้กี่วันคะ
วันเดียวครับ
วันเดียวแล้วก็เอามาคั่วแบบนี้
ครับผม
อืม หลังจากคั่วเสร็จคั่วแห้งแล้วนะคะก็มาใส่ที่สลัดน้ำตาลตรงนี้ ดูนะคะ โอ้ยพาชมพาชมเดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยค่ะทำ อันนี้ที่เราเอาออกจากเปลือกแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับตัวนี้ต้มเสร็จแล้วครับ
อ๋อ
ครับตัวนี้เราต้มเสร็จแล้วครับ
นี่ นี่นี่
ครับเป็นเกรดเอเราต้มเสร็จแล้วต้มเหนียวแล้วครับน้ำเชื่อม
อ๋อค่ะ ต้มใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมนี่
ครับว่าต้ม คนใส่น้ำตาลจะเหนียวขนาดนี้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็มาพักไว้ครับ
อืม
เวลาเราจะเคี่ยวก็เอาตักไปเคี่ยวครับ
ค่ะ
ครับ
นี่
ถ้า สมมติว่าเราไม่ได้เคี่ยว เย็นตัวแล้วเราเข้าช่องฟิตเลยครับ
อ๋อค่ะ
เข้าตู้แช่แข็งครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แช่แข็งไว้
โอ้ดีมากดีมาก
แล้วก็เอาออกมาเคี่ยว
ค่ะ
อีกรอบ
ค่ะ นี่ผลผลิตนะคะของที่ร้านนี่กำลังแพ็คค่ะ <laughs> โอ้ดีมาก นะคะอุตสาหกรรมครัวเรือน
ของไม่เท่าไหร่นะวันนี้นะวันอาทิตย์นะคือแบบ เออใช่ใช่คือเยอะเลยแหละ
เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ นะคะ
ตอนเช้ายังคิดว่าโอ๊ะจะมีนะคงจะมีไหมนึกว่าเขากลับกันหมดแล้ว
นี่คือ มะพร้าวแก้วนะคะขึ้นชื่อ
ใช่กำลัง
คือเป็นโอท็อปเป็นสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะมะพร้าวแก้วค่ะ